อย่าบอกนะโฆษณา อ๋อ คิดว่ามีโฆษณาแล้วมีโฆษณาที่กดออกเกมแม่งเลย <laughs> โฆษณาไม่อย่างบ่อยอ่ะ เอาละเปิดร้านเก้าโมงเมื่อกี้เราเปิดร้านจนถึงตีสองเลยนะ ถือว่าดึกมาก ส่วนเดซี่ เธอทำงานหรือเปล่า วันนี้เธอมา ไปเปิดดูซิ มีเพชร มีแก๊ส พวกนี้เป็นแบบของแต่งห้อง เอ้ย แต่ง แต่งร้านเราทั้งหลายนะ มา มาเริ่มธุรกิจกันต่อครับ มาอีกแล้วครับคุณลูกค้า เดิมจากไหนวะ จากนู่นเลยเหรอ เฮ้ย การที่เรานอนหนึ่งคืนคือขยะอะไรเราก็ไปหมดเลยนะ เฮ้ย เจ๋ง อันนี้ถือว่าดี ถือว่าดี อันนี้จ้างห้าร้อย เดี๋ยวเออ นี่ เดซี่กูทำงานแล้ว ดีว่ะ จ้างพนักงานอันแรก แจ๋วเลย ธุรกิจรุ่งชัวร์ วิ่งเลย ส่วนอันนี้เป็น เอ่อ ขอดูหน่อยสิ สามารถเก็บเงินซื้อบ้านได้ด้วยเหรอ บ้านแม่งตั้งสามแสนน่ะ ซื้อทำไมวะ กูก็มีแบบกระท่อมโง่ๆอยู่หลังบ้านแล้วนี่ หลังแก๊สอะ หลัง หลังปั๊มเราอะ ปั๊มอบตด้วยนะ อืม ผมเลยต้องจัด ส่วนอย่างแรกที่เราควรขยายนะ เราต้องขยายน่าจะเป็นแบบ เอ่อ ซื้อ ซื้อปั๊มเพิ่มปะ สองพัน ช่วงไงดี กด เอ ที เอ็ม เปล่าเนี่ย อะไรสำคัญกว่าวะ มีปั๊ม มี เอ ที เอ็ม แล้วก็เนี่ย อัปเกรดพวกนี้ ส่วนอันนี้ไม่น่าต้องเติมของนะ เพราะว่าดูดิ มันมีให้ตลอดอะ มันไม่หายเลยอะ ของมันไม่ลดเลยนะเนี่ย ใช่ไหมเดซี่ อ้าวเฮียโยนมาอีกแล้ว โยนอีกแล้ว มึงโดนกูตบแน่ ตบ ตบเลย แล้วก็หายไปต่อหน้ากู โจร โจรแค่โดนตบแม่งก็สลายไปเลย มือกูเป็นธานอสเลยไอ้เหี้ย เฮ้ย เอาวะ เฮ้ย ตรงนี้มีให้เล่น ตรงนี้มีให้เล่น เอาละ ของใหม่ ของใหม่ครับ ของใหม่ ชุด ชุดแม่นๆ โอ้ยเหี้ยไม่ลง วันนี้ เออ กดค้างได้นี่หว่า ได้ไหม ไหนวะ กด ปึ๊บ เฮ้ย เหี้ยไม่ลง กูไม่เล่นละ ตำรวจมาแล้ว ขยันมาซะด้วย แต่ตำรวจกูไม่ทำงานเลย <laughs> ตำรวจขับรถผ่านไปผ่านมา แต่ไม่ไม่เห็นจับโจรเลย ให้กูวิ่งตบโจรเนี่ยนะ หมายความว่าไงวะคุณตำรวจ เหี้ย อื้อหือ อื้อหือ เดซี่ทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยเจ๋วเลย เดซี่ ไม่จ่ายค่าแรงนะ บางทีว่าร้านพี่มันจนว่ะ มาอีกแล้ว นี่เอาแล้วรถเมกันมา พอเหอะเลิกเหอะเลิกเหอะครับ เปิดธุรกิจทำงานไปเรื่อยๆ อืม นี่เต็มแล้ว แจ๋ว ขยะกูยังไม่เก็บ เพราะกูรู้ว่าถ้าเก็บมันจะเกิดอะไรขึ้น ส่วนนี้เป็น อันนี้สามพัน ผมว่าผมจะเปิดอะไรเนี่ย ผมจะเปิดตัวนี้ เป็น เอ่อ เออ นั่นแหละ เป็นที่ล้างรถอัตโนมัติ ซึ่งน่าจะใช้ดีแน่นอน รถไฟฟ้าก็โอเคนะ โอ้ย ผมบอกเลยว่าน่าจะเปิดได้ใหญ่มากอะ ปั๊มอะ ดูดิ เหี้ย ไม่งั้นมันจะให้ที่เราโล่งไปขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้คือ โอ้ โอ้ มาอีกแล้วโจร โจร คุณตำรวจ ทำหน้าที่มึงหน่อยดี นี่ เหี้ยกับตบไม่ทัน และเล่นในนี้ไม่กดตบโจรอย่างยาก แล้วโจรวิ่งอย่างไวอะ ไม่เห็นมีตำรวจเลยวะ ตำรวจมึงมีไว้ทำไมเนี่ยโห เออ ผมว่าผมควรชื่อ ผมว่าผมควรซื้อของเพิ่มนะ อย่างเช่นตู้ ตู้น้ำอ่ะ อันนี้ตู้กาแฟพันหนึ่งไม่เอาอ่ะ มีเจ็ดร้อย เอาเป็น ดริงก์นี่ดีกว่า โอเค เรียบร้อย โฆษณาโคตรจะนาน เอ่อ มาแล้วตู้ นี่คือตู้น้ำครับรัน แล้วไงต่อ แล้วคือเราไม่สามารถจัดแต่งหรืออะไรได้ด้วยนะ มันอะไรเนี่ย ใช่เราไม่สามารถย้ายของหรือจัดได้นะ แล้วของเราไม่ลดจริงด้วยวะ แม่งของมีตลอดของดี อ่ะแล้ว แล้วเวลาเดินช้าเนี่ย มันก็ไม่ช้านะ มันก็ไวอยู่นะเวลา
โอเค
ใจเย็นลูกค้าแป๊บหนึ่งเลือกจอยากเหลือเกิน เรียบร้อย ขยะผมยังไม่ทิ้งครับ ผมไปนอนปุ๊บ เช้ามาก็เรียบร้อยขยะหาย มันเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่ง <laughs> เอาละ อันนี้คือเจ็ดร้อยแล้วครับ เงินในเกมนี้ โอ้โห ปั๊มอบตแม่งขายดีจัดดูดิ สองวันน่ะ เก็บเงินได้สี่ห้าพันแล้ว แต่เอาไปซื้อพวกนั้นแล้ว แต่ตอนเนี้ยมีเจ็ดร้อยแล้ว เมื่อกี้คืนทุนแล้วเนี่ย อีกนิดนึงจะคืนทุนละ ที่เพิ่งซื้อไอ้ตู้นี้แปดร้อยไปอ่ะ เออ จ้างพนักงาน จ้างน้องเดซี่มาแล้วอย่างมีประโยชน์เลยอ่ะ น้องเดซี่เป็นแคชเชียร์นะครับ แล้วก็เจ็ดร้อยนี่เป็น เป็น plumber ส่วนอันนี้คือบอดี้การ์ดแม่งบอดี้การ์ดบอดี้การ์ดหาอะไรล่ะ บอดี้การ์ดแม่งควรซื้อนะโจรแบบไล่ตบโจรอ่ะ อันนี้ก็คือ เอ่อ ใครว่าคลสเนอร์ คลสเนอร์หรือคลีน อ๋อ คลีนเนอร์ แม่งอ่านเป็นคลสเนอร์ ไม่ตกภาษาอังกฤษอย่างรุนแรง โฆษณาอีกแล้ว เกมนี้ไม่จะเก็บโฆษณาทุกเม็ดอ่ะ มีตัวตลกด้วย โอ้ยยังไม่ขับรถทิปแม่งเดินไปแล้ว คุณผู้ชมเห็นเปล่า แม่งมันขี่อะไรวะนั่นอ่ะทำไมมันไม่เห็นมีรถเลย แม่งลอยได้ด้วย ทำไมมึงจ้าบจังวะ homeless homeless ก็ไม่ออกไปสักทีนะเขาสิงอยู่นี่ เอ้ยยังดีน้องดีซี่ น้องดีซี่ขยันทำงานจังเลยอ่ะ นี่ต้องให้ติป แต่ให้ไม่ได้นะน้อง ติปนี้ให้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นทำฟรีต่อไป อีกแล้วปั๊มเราขายดีจริงนั่นแหละเปิดแม่งทั้งวันทั้งคืนอ่ะ ไม่ต้องนอนอ่ะ แล้วเลื่อนจอยากชิบหายเลย แล้วตอนนี้มือเปียกด้วยนะ แบบมือเปียกเลยอะน้ำท่วมเลยอะ ฟื้บอ๋อ feeling โจรมาอีกแล้วปล้นเราคืนเลยเหรอไอ้ชายตบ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 ไงวะ นี่ตบไอ้ยังไม่ตบสองทีโจรแม่งว้าหายไปเลย มันไม่มีแบบเอ้ยโจรล้มแล้วแบบมีตำรวจมาจับแล้ว แล้วคือตำรวจมึงมีหน้าที่อะไรเนี่ยฮัลโหลแบบตำรวจมีหน้าที่ขับรถไปมาไปมางี้เหรออะไรเนี่ย สุดท้ายมีตำรวจกูก็ต้องมาดูแลอยู่ดี <laughs> ก็ต้องดูแลเองอยู่ดีป่าวะ ผมบอกเลยโจรแม่งโคตรน่ารำคาญอะแล้ววิ่งอย่างไวอะแล้วโอ้โห เวลาโจรมาแต่ละทีคือคุณต้องรีบนะแม่งวิ่งอย่างไวอะวิ่งไวมากเหี้ยคือแม่งต้องรีบต้องรีบวิ่งอะต้องวิ่งไปตบมันอะต้องแม่นเลยนะ skill การล็อกเป้า ส่วนอันนี้ มีให้สิบบาทกับฉันไม่แคร์นี่เป็นคนเลวเลย ก็ให้ไปสิบเหรียญนะขอไปซื้ออะไรกินด้วยนะ ต่อไปแม่งฝนตกฝนตกแล้ว frame rate drop จัดอะอย่าง lag อะตอนนี้เที่ยงคืนแล้วฮะ เงินเรามีพันสี่เดี๋ยวจะละอ่ากูจะหลับแล้ว ไปนอนก่อนดีกว่า ไปนอนก่อนที่ทุกอย่างจะแย่ลงไปกว่านี้ คือแบบหลังเที่ยงคืนทุกวันหรือตีหนึ่งตีสองฝนมันต้องตกตลอดเลยป่าวะ วิ่งก่อนเลยตอนเนี้ยผมโคตรอยากได้บริการอะเอามาตบโจรอะแต่ราคาไม่ตั้งเจ็ดพันอะใช่ไหมน้องเดซี่ นี่บริการไหนวะ ชื่อ ชื่อชื่อไลน์ไลน์แอปหรืออะไรอะไรสักอย่างเดซี่อะไรแจ็คกับไลน์เอ็มหรือว่าไลม์วะแรมเออนั่นแหละช่างมัน <laughs> เฮ้ยอย่าโกรธผมนะเหี้ยผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกต้องต้องต้องเข้าใจคนคนอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเลยนะเหี้ยมี freezer เราควรเติม freezer ไหม แล้วก็มีไอศกรีม มีชิป shelf ก็คือเป็นพวกขนมขบเคี้ยวนั่นแหละ แล้วก็มี banner banner ควรติดเปล่า คือตอนเนี้ย ถ้าผมจะซื้ออะไรสักอย่างอ่ะ ผมต้องคิดดีๆแล้วไม่งั้นชิบหายหมดอ่ะ เมื่อกี้ผมซื้อ banner ไปใช่ปะมันไปโผล่ไหนวะ banner แบนอ่ะเนี่ยสองร้อยสองร้อยมีแค่เนี้ยฮอทดอกโง่ๆสองจุดสองเหรียญเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอะไรวะ แล้วกูต้อง กูต้องเสียเวลาซื้อดูโฆษณาด้วยประเด็นอะแม่งเอ้ย ดีแล้วเสียไม่เยอะ โอ้โห เลื่อน เลื่อนอย่างยาก
Thank you.
อืม บอกเลยเดซี่ทำงานรัวๆฮะ ตอนนี้กูระแวงโจรนะ ไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหน คุณเชื่อดิ อีกสักพักเดี๋ยวมันก็มาประมาณบ่ายหนึ่งครึ่งอะ บ่ายหนึ่งครึ่งหรือไม่ก็บ่ายหนึ่งมาแน่ๆแบบใกล้ถึงเวลาทำงานแล้ว กูก็ต้องวิ่งไล่ไปตบโจร แล้วแม่งโจรขยันมาแล้วนะ แม่งบุก บุกกูทุกวันอะ
Thank you.
เอาไอ้เหี้ยนี่ เอาคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงออกมาจากบ้านหมาเหรอ นี่ไงกูว่าแล้วโจรมาจริงๆด้วย จากไหนวะ โจร เออ นี่ไง แม่งต้องใช้นิ้วชี้ ต้อง ต้องใช้นิ้วชี้ในการกดตีด้วยนะ กดวิ่งแล้วนิ้วชี้กดตี
Thank you.
เหี้ยแม่ง อย่างกับเกม เอฟ พี เอส อะ <laughs> ไล่ตบโจรอะ แล้วคุณดูดิ เอาโจรวิ่งอย่างไวอะ ดูดิผมต้องวิ่งเงี้ย แม่งวิ่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ โอ้โห แม่งเหี้ยอย่างกับนินจา
Thank you.
เอาละ พันไปแล้วอีกนิดนึง เราจะซื้อปั๊มเพิ่ม เราจะซื้อบริการดี อาจจะยิงเราควรจ้างปั๊มปิ้งได้แล้วนะ ไอ้ปั๊มเปอร์ได้แล้วนะ เออ เอาละอเล็กซ์ถึงเวลา
ผิวดูหมองขาดความชุ่มชื้น
เอาละแจ็ค เอ้ย ใช่ป่าวะ ชื่ออะไรนะ อเล็ก ถึงเวลางานเธอแล้วไอ้น้อง ทำงานเดี๋ยวนี้ ยืนรออะไรเนี่ยหนุ่ม นู่นไง ลูกค้ารอนายอยู่อ่ะ นายยืนทำไรเนี่ย อเล็กซ์ อเล็กซ์ สงสัยเขาไม่ได้ยินนะฮะ ต้อง สุดท้ายกูจ้างมึงมา ผู้จัดการลงมือคนเดียว เหี้ย นี่ กดวางไปเลย อเล็ก อเล็กกูไม่ทำงานเลย อเล็ก อเล็กกูเป็น plumber อะไรเนี่ย อเล็ก
Thank you.
plumber จริงปะเนี่ย อเล็ก ฮัลโหล อเล็กได้ยินเปล่า หูตะลม เข้าใจปะเนี่ย โบกแม่งสักที อืม เดินเบียดกูด้วย ผู้หญิงแข็งแรงจังเลยอ่ะ เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว เออ เนี่ย อเล็กกูทำงานแล้ว วิ่งเลยเมื่อกี้ อย่างไวอ่ะ คิดว่าแฟตอ่ะ ยังไงอเล็ก จัดการยังไงอเล็ก
Thank you.
เฮ้ย
Thank you.
โอ้ย อย่างไวอ่ะ เออ อเล็กแม่งทำงานดีว่ะ ของแท้ อเล็กของแท้